สุจยมังคะเลอปราชิตปาลังเก ปทวิโปคะเลอวิเสเกสาภ อาคาปัตโตปโมทติสุนากัตตังสุมาตินังมโน ปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลปันตเท ปทากิเน พ่อหลวงออฟ
อธิษฐานแล้วก็กลับ
ไปก่อน
อย่าเล็กมา
อันนี้ของคำน้อยนะ
อันนี้ 42
คำน้อยนะ
ผมคำน้อยนะตอนเย็นนะตอนเย็น
ตอนเย็น เก็บไม่ได้นี่ของคำน้อยด้วย
ตอนเย็นตอนเย็น
22
40
40
แหม โอ้โห
รู้อยู่
เลยครึ่งเลย เรียบร้อยแล้ว
มีเหลือคนเดียวเนี่ยเสื้อเนี่ย นะเหลือคนเดียวมี
เขาเก็บเข้ากลุ่มมันแล้ว
เก็บเข้ากลุ่มเก็บดีของผมได้ไหมวะ ไม่อยู่แล้ว
โอ้เตรียมหน้าเข้ากลุ่มแล้ว
ไว้ก่อนเนี่ยพอเราถวายเสร็จก็ นะให้พรแล้วก็ห่มผ้าส่งน้ำพระกลับ
2552จำแม่น เพราะตอนนั้นทำ9โรงเรียนไงที่ว่า นี่เขาเป็นคนทำรายชื่อมา ใช่ไหมตามมาตามไซส์
เมียสองเมียสาม
เมียสองเมียสามสามเมียสี่เมีย
คณะศรัทธาตอนนี้เราจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะทุกคนพนมมือนะ
ปุ๋ยฝั่งนี้ปุ๋ยอ้อมมาฝั่งนี้
อะไรก็ได้
ย้อนมา
ได้ลูกนั่นนะจุดนะจุดนะ นั่งตรงนั้นหรือนั่งนั้นนั่น
ปุ๋ยอ้อมฝั่งนี้ ปุ๋ยมาจุดฝั่งนี้ตรง
ในเหยียบลูกนั่งลงนั่งลงจุด อันนี้ของก็ไปบุญหายห่วง ไม่ติดสนิทเลย นั่งกันดีกว่าจับกัน ตอนนี้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะเดี๋ยวเราจะได้ไหว้พระรับศีล เจริญพุทธมนต์ แล้วก็จะได้ถวาย ธูป ไว้ ธูปดำไปไหนพอหมดแล้ว ธูปอ่ะแล้วออกจากไม่ได้ธูป เอาเข้ามาเลยเข้ามา ปู่คำน้อยมีก๋วยเตี๋ยวพันถ้วยนะมาจากเพชรบูรณ์วันนี้มีลูกชิ้นทอดที่นี่ <laughs> กำลังมาเจ้าของโรงทาน อ๋อบรรจุไปแล้วลูกคุณเสียนะ
เอาไว้นี่ก็ได้ครับ พระพุทธรูปนะครับพระประจำวันเกิด
เอาบางไว้ตรงนี้ได้ อะไรจะได้ทำพิธีเลย หยอดไปลูกหยอดเลย เสร็จแล้ว จุดออกมาอิมินาสกาเรนะ
ขณะนี้นะครับ
พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกา
บ่าวบ้านนา
เรนะ
นะครับ แล้วก็
ธัมมังอภิปู
คณะ
ชยามา
ดอกบัวกลางน้ำนำโดยคุณลุงชัยวิริยกุลคณะคุณอำนาจ
อิมินาสกาเร
สงวนศิลป์นะครับ
นะ สังฆังอภิปูชยามา
เจ้าของ บริษัท อำนวยสินโฮมัสอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็อีกหลายๆคณะนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
คณะคุณออฟนะครับ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
หลายๆบริษัทนะครับ หลายๆศรัทธามาร่วมถวายพระธาตุเจดีย์แล้วก็พี่น้องชาวเขาชาวดอย
สวา คา โต ภะคะวะตาธัมโม
นะครับ ก็มาร่วม
ธัมมังนามัสสา
ทำบุญที่วัดสำนักสงฆ์ดอยผาตั้งนะครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เดี๋ยวจะให้ดูเจดีย์นะครับ
สังฆังนามา
พระธาตุเจดีย์ อันนี้ตั้งอยู่บนเขา
ตัดสินนะอาจารย์หลวงพ่อมาเนี่ยนะอำเภอนิมนต์เนี่ย
นะครับ ก็
นี่นะ
ทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
เจ้าอำเภอตัดสินนะ
เมื่อคืนที่แล้วบ่าวบ้านนาแล้วก็คณะ
เอาพัดมาพัดมา พัดมา
ก็มาร่วมฟังพระคุณเจ้าเจริญพุทธมนต์ประมาณ 4 ทุ่มก็
แดงแดงแบบพัดมา
เสร็จพิธีนะครับตอนเช้าก็
โอเค ถือว่าไม่เป็นไร
ทำบุญใส่บาตรนะครับ มาดูด้วยกัน พี่น้องชาวเขาชาวดอยมาเยอะมากนะครับ อันนี้บ้านเลโคนะครับตำบลสบเมยอำเภอสบเมย
โยม โยมจะกินได้ให้ โยมเข้ามา สัญญาหน่อย
จังหวัด
เดี๋ยวพ่อจะลูก
แม่ฮ่องสอนนะครับ
เอาลูกไปลูกเอาสติปัญญาหน่อยของที่กุศลกินได้เลย
วันนี้วันที่ 3 พฤษภาคมนะครับปีพุทธศักราช 2568 หรือปีคศ 2025 นะครับ
เราไม่มีอะไรแล้วจุดเทียนธูปแล้วเดี๋ยวรอถวายอย่างเดียว บอกแล้วบอกท่านเดินจะได้สะดวกเลย
ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับเช้าวันเสาร์นะครับ
ต่อไปคุณนั่งไป
พี่น้องชาวเขาชาวดอย อันนี้ตั้งอยู่บนภูเขานะครับ ล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะครับ
ตอนนี้ตัวแทนประเคนขันศีลเด้อทุกคนพนมมือไว้
ป่าไม้ภูเขาและธรรมชาตินะครับ ที่เราเห็นไหมภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ ทุกท่าน ให้ภาพ
ไม่ตัวเลย
สดๆกันไปเลยชมภาพสดๆเยอะพี่น้องชาวเขาชาวดอย
ไม่ตัว เขาต้องได้
มาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ
เวียนหัวเลยซ้ายขวา
เดี๋ยวจะให้ดูพระธาตุเจดีย์นะครับ ชมภาพสดๆกันเลยนะครับ
เปิดไมค์อาราธนาศีลพร้อมกันกับคุณอำนาจนะ
อาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มะยังพันเต ติสรเนนะสห
นะครับเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับ
ปัญจ ศีลานิยาจามะ ทุติยมปิมะยังพันเต
บรรยากาศ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
สรเนนะสห
แต่ตอนนี้
ปัญจศีลานิยาจามะ
ผมใส่ไมค์สำรองนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับ
ต ติยมปิมะยังพันเต
ถ้าได้ยินแล้วแจ้งผมด้วยนะครับ
ติสรเนนะสห
ภาพและเสียงเป็นไงบ้าง
ปัญจ
อันนี้พี่น้องชาวเขาชาวดอยนะครับ
ศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ตอนนี้พระคุณเจ้า ซึ่งประธานสงฆ์นะครับ มีเจ้าคณะอำเภอแล้วก็เจ้าคณะตำบล นะครับ ในเขตอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้ภาพสดๆนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วเราจะค่อยๆดูไปนะครับ ตอนนี้รับศีลพร้อมกันนะครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้ยินเสียงผมไหมครับ ถ้าได้ยินแล้วแจ้งด้วยนะครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
อันนี้พี่น้องชาวเขาชาวดอย
พุทธังสรณังคัจฉามิ
นะครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
อันนี้บ่าวบ้านนา
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เราบันทึกเป็น 2 กล้องนะครับกล้องหนึ่งก็ถ่าย
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ภาพวิดีโอนะครับ แล้วก็ภาพนิ่ง และอีกกล้องก็นี่แหละกำลังไลฟ์สดให้
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ญาติธรรมที่
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทั่วโลกนะครับ ก็มาร่วมโมทนาด้วยกัน
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นะครับ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นะครับ เห็นไหมพี่น้องชาวเขาชาวดอยนะครับ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
คุณไข่มุกนะครับแล้วก็คุณหนูพินนะครับได้ยินเสียงบ่าวบ้านนา
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิ
ไหมครับ
ตัง
อันนี้ภาพสดๆนะครับ อยู่บนดอยนะครับ
เวระ
พี่น้องชาวเขาชาวดอยมาร่วมอนุโมทนา
สมาธิยามิ
รอบๆนะครับ รอบๆพระธาตุเจดีย์ อันนี้ก้อนหินนี้สร้างเราไม่ได้ทุบทำลายนะครับ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
บ่าวบ้านนาและคณะได้มาร่วม ตั้งแต่วางศิลาฤกษ์นะครับวางศิลาฤกษ์ รอบหนึ่ง แล้วก็ตอน ยกฉัตรพระธาตุเจดีย์อีกรอบ แล้วก็
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ตอน นี่แหละมาถวายพระธาตุเจดีย์ นะครับ นอกจากได้มาร่วมแล้วก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยสร้างพระธาตุเจดีย์นะครับ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อนุโมทนาทุกท่านนะครับ อันนี้คณะพระสงฆ์นะครับ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก็ ได้ยินเสียงผมชัดไหมนะครับน่าจะได้ยินเนาะ ก็เห็นทางภาพภายในนะครับ บริเวณ พี่น้องชาวเขาชาวดอยนะครับศรัทธา
อิมานิปัญจสิกขา
มาร่วมสร้างพระธาตุเจดีย์นะครับ
ติยันติ สีเลนะ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ
สีเลนะนิพพุ
อันนี้น้องๆนะครับ
สีลังวิโสธะเย
อยู่รอบๆจะเป็นป่าไม้ภูเขาและธรรมชาตินะครับ อยู่ฝั่งโน้นที่เราเห็นก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ โอ้คุณหนูผินทายังบอกว่าได้ยินชัดมากเลยจ้าขอบคุณมากนะครับ อันนี้เราจะค่อยๆบันทึกภาพไปนะครับ เราใช้2อุปกรณ์ในการบันทึกนะครับ ชื่อจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะพาดู พระเจดีย์จอม คีรีศิลาพญาธรรมนะครับ หรือว่าพระธาตุดอยผาตั้งนะครับ อยู่บ้านเลโคนะครับตำบลสบเมยอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ อันนี้บ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับ อันนี้น้องๆลูกๆตัวเล็กๆนะครับ มาร่วม อนุโมทนารอบๆเรานี่เป็นภูเขานะครับ จะไม่ค่อยมีที่ราบนะครับที่นี่นะครับ จะส่วนมาก หมู่บ้านคนก็จะตั้งอยู่ เดี๋ยวเราให้ดู นะครับ เห็นไหม นู่นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านก็จะอยู่ตามเชิงเขาไหล่เขานะครับ ภูเขาล้อมรอบนะครับ เพื่อนๆนะครับ โซนที่เราอยู่ก็เป็นภูเขานะครับ พระธาตุเจดีย์ที่กำลังทำพิธีถวายนะครับ ดอยผาตั้งนะครับ สวยงามล้อมรอบอากาศเย็นสบายนะครับ กลางคืนหนาวสั่นเลยแหละนะครับ อันนี้ คณะศรัทธานะครับ พี่น้องชาวเขาชาวดอย หมู่บ้านใกล้ๆนี่นะครับ บ้านห้วยน้ำใส บ้านดอยพระธาตุดอยผาตั้งหรือว่าบ้านเลโคนะครับ และหลายท่านที่อยู่ทั่วโลกนะครับ ไม่ได้มาบ่าวบ้านนาก็จะพารับชม นะครับ เห็นไหมน้องๆนักเรียนนะครับ ก็มาร่วมบุญด้วยกัน